โหดแล้ว
ต้องให้พี่เอ็มเอาจริง
เอาเลยกดเลย มีกี่คน
แม่งเกิดแล้ว
มันเปิดเต็มไง
ตายเลย
เห็นมันเปิดเต็มมันก็เลยอยากรู้ว่ามีกี่คนไง
เออ มึงรอกูด้วย เจอกูแน่มึงเจอกูแน่
อยากรู้มันมากี่คนไง มึงจะเอากี่คนเห็น88แล้วทีนี้สัตว์มึงจะเอากี่คนแน่สัตว์
เจอกูแน่เอ็มเจอกูแน่ วิ่งแซงกูให้ได้เลยวิ่งแซงกูให้ได้
โอ้ยแต่ไอ้เหี้ย
อะไรของมึง
ไอ้เหี้ยตัวกูก็ยิงมันก่อนมันไม่ยิงเลยไอ้เหี้ยมันไม่ยิงกูเลยอ่ะ คนตีที่หายเลย
Headshot. Chain headshot.
กูก็ยิงข้างประตูให้มึงดูแล้วเมื่อกี้โดนมันแล้วมึงไม่ได้ยินเหรอ
อย่างเกี้ยนเลยแต่ ไม่ไอ้ตัวยิงมันแต่มันไม่ยิงหันมายิงกูใช่
กูยิงทะลุ ไอ้แรงกำแพงเมื่อกี้มึงก็ได้ยินไม่ใช่เหรอไอ้
Bomb has been planted.
กูยืนอยู่ข้างหลังมึงไอ้เหี้ยแล้วมึงเดินออกมาข้างนอกมายิงมันแต่กูก็เลยเข้ามาแต่เข้าไปฟันมันแบบ
ลูกปืนโดนมันน่ะ
ไอ้สัส
กันไว้กันไว้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง หันไปนิดนึงหันไปทางนี้นิดนึงหันไปนิดนึง นั่นแหละพอ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรอ10 วิวิ่งเข้าไปปาระเบิด
เข้าไปวางแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไอ้อ้วนเข้าไปแล้ว
10 วิมาแล้วมาแล้ว เยี่ยมมาก
Bomb defused.
เฮ้ย
Mission failed.
ไอ้แฟน
อ้าวว่าแค่เหรอลืมไป
All right, let's move out.
เอาจริงละ กูลืมทำเล่นเมื่อกี้กูลืม มีไหมมีไหมมีไหม
มีว่างมีว่างมีว่าง
เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ
กูไป
อ้าวสัตว์
มันรู้ได้ไงวะเอ็ม
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วสัตว์ไม่ใช่แล้ว
ไป
มันไม่ใช่แล้วสัตว์มันไม่ใช่แล้ว
มันรู้ได้ไงวะเมื่อกี้วะ ได้ น่ะดูเดี๋ยวรู้ชิบหายเลยวิ่งมาเลย
โอ้โหเลยเหลือ21 โอ้โหหัวแตก โอ้โห
นี่กลัวมองแล้วเนี่ย
Bomb has been planted.
วางเร็วด้วยนะแสดงว่ามีคู่ไปหรือไงเนี่ย อยู่ในห้องคุยกันนะบอกมันไม่ได้ปะ
Bomb defused.
ไม่ได้ไม่ได้
แค่เป็นสาย
Mission fail. Okay, let's go.
คนละตาย
เจอคราวนี้มันเจอ
เป็น จะฮึบฮึบวะยา แปะแปะใครบอกมือวะ หรือ ไปด้วยวะยาว เกม
เฮียดูดิดู แต่ไม่ตัดหัว
วอห้าคนจ้ะ
จะวิ่งไปลาดกว้างคู่กันหาพ่อ
Bomb has been planted.
แม่งรู้จริงไงฮะ โปมองไอ้เหี้ย รู้เลย
เฮ้ย รอก่อน
โปมองแข็งเลยมั้งอย่างนี้ว่า
Bomb exploded. Mission success.
ว่ามองทางแคนแบบเมื่อวานนี่กู
Okay, let's go.
อ่ บแป๊บนึง
รู้ด้วยรู้ด้วยแต่มันจะเข้าอ่ะ นั่นไงเหี้ยแม่ รอกูเลยสัตว์
ไม่ไหวดัก
บอกมันด้วยเสือบอกมันด้วยอยู่ไหนอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกูปล่อยไม่ทันระเบิดนี่ มีโปรบอลอยู่สองตัวน่ะยศจอกไปสามบ้าง
อ่ะมายืนเลยสัตว์ โอ้
สงสัยเวลากระแสหลุดแล้วเนี่ยเอา
Bomb has been planted.
จะฆ่ายังไม่แพ้
Bomb defused.
เปิดหัวบ้านดีกว่ามั้งวะ
Mission failed.
เอาแบบโปรล็อกเลยอ่ะโปรล็อกหัวเลยอ่ะ
Okay, let's go.
ขนาดเห็นนี่ยิงพุ่มเลย
น้ำแป๊บนึงนะ
ยังไม่เสร็จใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
Headshot.
โอ้อาซึมกันหมด
จบยัง
Bomb has been planted.
ไม่เอาโคตรโง่ ตอนแรกจะเอากับ K2 อะ แต่ K2 แม่งโคตรแรง
Okay, let's go.
รอบอกมา
อุ้ย ตกใจโอ้โห
Bomb has been planted.
แม่งมันชุดรอดโคตร แล้วกันละกี่ชั่วโมง
อ้าวโบมันตายแล้วสามตัวน่ะ
ชั่วโมงเองอ่ะ
โอ้ไม่หลอกเลย
ตั้งสอง
โบมันตายแล้วไง
Okay, let's go.
ว่าละ
แม่
โห
แม่
Bomb has been planted.
โอ้โหโดนแฟงเบสแฟงเบสค่ะ เล่นดันให้ทานหรือเล่นดัน
ระวังโดนยิงข้างหลัง ระวังโดนยิงข้างหลังนะโอ้ยเหี้ยไอ้บ้านนี่แม่งไม่รู้จัก มันไม่ได้ยินไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนละตัว
ควายเอ้ย โอ้แม่งเล่นอะไรกันวะ โอ้โหโดนบาเลตยิง
หลังหลังหลัง
Double kill.
ทำเสริมเว้ย
เอาเลยเทแท็ก
เอาอะไรอันเดียวกันหน่อย
เทแท็กยิงหัวแตก ใครแม่งทิ้งสไนมา
Headshot.
โอ้โห
Double kill. Helmet protection. Headshot. Red team win.
เอาชนะโปรได้สุดยอดครับ ทันแท็กจริงๆอ้วน
พูดเรื่องเล่นเป็นตัว